สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวกันดั้ม Double O Command กันนะครับขอโทษที่ห่างหายไปนานนะครับกลับมาแล้วครับเราจะมารีวิวกันดั้มแบบจัดเต็มกันเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เป็นสายแนวแบบทหารทหารแล้วแบบอาวุธครบชุดหน่อยต้องตัวนี้เลยนะครับผมวันนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับอยากให้ทุกคนจับหูจับตาจับทุกอย่างในร่างกายเพื่อดูเจ้าตัวนี้ครับผมรับประกันเลยว่ากันดั้มจาก Battle Road ตัวนี้จะทำให้คุณกรี๊ดอย่างแน่นอนครับงั้นอย่ารอช้าเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเราจะมาเริ่มรีวิวกันแล้วนะครับแต่ว่าส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมต้องว่า Battle Road นี่ไม่ได้ตามจริงๆครับผมมาให้ความรู้ผมทีนะฮะโอเคงั้นอย่ารอช้าเรามาเริ่มรีวิวเจ้าตัวนี้กันจริงๆดีกว่าครับผมมาโคตรสวย เท่มากเลยนะฮะมาเดี๋ยวผมจะเริ่มจากจุดขยับทั้งหมดก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเริ่มจากหัวก่อนเลยแล้วกันนะฮะหัวสามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาตามภาษากันดั้มเลยนะครับแต่ทว่าเจ้าตัวนี้นะฮะมันติดขอบข้างครับเพราะว่าขอบข้างมันสูงมากเลยนะครับผมเลยทำให้การหมุนของมันนะฮะหมุนไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากหมุนให้ได้จริงฝืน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 ใช่ไหมอ่ะมันหลุดแน่นอนครับอย่าไปฝืนมันนะฝืนไม่ได้นะครับฝืนเท่ากับหลุดนะฮะโอเคนี่คือการขยับของหัวนะครับผมส่วนต่อมาฮะคือเรื่องของลำตัวนะครับผมลำตัวนะฮะสามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเช่นกันนะครับแต่ว่าผมตั้งแต่ดูกันดั้มมาผมไม่เคยเห็นตัวไหนหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยเพราะว่าถ้ามันหมุนสามร้อยหกสิบองศาได้ตัวนั้นน่าจะระเบิดในทันทีนะฮะ ส่วนแขนครับผมแขนนะฮะให้ดูเลยนะครับก็คือหมุนได้เหมือนกันนะครับหมุนได้ปกติเลยนะครับข้อพับก็ พับได้ปกติเลยนะครับถือว่าได้ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้นี่ที่สำคัญเจ๋งตรงที่ตรงนี้ไหมฮะนี่ตรงข้อมือเนี่ยสามารถที่จะขยับข้อมือได้นะครับนี่เป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเจ๋ง ถือว่าเยี่ยมเลยครับส่วนของแขนนะครับส่วนของกระโปรงนะฮะนี่ให้ดูนะครับสามารถที่จะขยับตรงนี้ได้นะครับก็คือขยับแบบหมุนได้เลยนะหมุนได้แบบหมุนได้แบบอย่างนี้เลยเห็นไหมอย่างนี้เลยนะครับเวลาจัดท่าจัดทางอะไรแบบทำแบบมีลมทางซ้ายทางขวาเนี่ยตรงนี้ขยับถือว่าเท่เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ขอบข้างครับขอบข้างก็นี่หมุนได้นะครับผมนี่หมุนได้นะครับ อ่ะส่วนด้านหลังครับตามปกติอยู่แล้วครับไม่เคยเห็น เอช จี ตัวไหนขยับด้านหลังมาได้ก่อนเลยนะครับผมเป็นเรื่องที่แปลกมากนะฮะไม่รู้ทำไมมันถึงยังขยับไม่ได้นะครับผมอ่ะช่างมันไป มาส่วนของขานะครับขาสามารถที่จะเตะสูงได้ขนาดไหนมาดูกันปื๊ ดโอ้ ขอโทษหลุด เมื่อกี้ก็สูงเกินไปนะฮะความสูงของมันได้ประมาณนี้นะครับผมถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับใช้ได้เลยนะครับอ่าส่วนเตะหลังล่ะเตะหลังนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ก็ปกติดีนะครับผมส่วนข้อพับปุ๊บอ่าก็คือพับได้แบบยิมนาสติกเลยนะฮะส่วนของเท้านะครับเท้านะครับสามารถที่จะหมุนได้แบบนี้เลยนะครับคือหมุนได้ปกติเลยนะและก็สามารถที่จะขยับซ้ายขวาได้อย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นไงเพื่อความจัดท่าให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับนี่เป็นไงครับเหมือนคนเดินแล้วแบบโอ้ยข้อเท้าฉันแทนที่จะเท่กูทำซะเสียเลย อ่ะส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเป็น jetpack นะครับมาดูกันว่าขยับอะไรได้บ้างนะครับผม jetpack นะครับสามารถที่จะขยับตรงนี้ได้นะฮะมันคืออะไรไม่รู้นะครับสำหรับใครที่ดูการ์ตูนก็บอกผมทีนะฮะไอ้ตรงนี้มันคืออะไรนะฮะนี่ขยับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ที่เจ๋งเลยนะครับก็คือนี่ปืนนะครับปืนสามารถที่จะหมุนได้เลยนะครับหมุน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 ได้นะฮะแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะครับผม โคตรเท่นะฮะ นี่ก็คือจุดขยับทั้งหมดของเจ้าตัวนี้นะครับผมต่อมาก็คือเรื่อง detail รายละเอียดที่ แม่ทำให้ตัวนี้มันสวยจริงๆเลยฮะมาเริ่มจากหัวกันก่อนเลยนะครับผมหัวของเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆได้เห็นนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับมองไม่ค่อยเห็นดวงตาเลยนะครับเพราะว่าเห็นตรงนี้ไหมนี่ผมไม่ได้ดูอนิเมะนะผมจำไม่ได้นะแต่ผมเดาว่าตรงนี้น่าจะเป็นปืนนะเป็นปืน mini minigun นะครับผมนะแล้วทรงของมันอ่ะเป็นแบบปิดตาซึ่งผมให้อารมณ์แบบเหมือนทหารที่เขาใส่หมวกใส่แว่นน่ะเห็นไหมแล้วการปิดตาของมันอ่ะมันทำให้เจ้าตัวเนี่ยมันดูขรึมและดูโหด มากๆเลยอะดูอ่ะนี่เงยหน้านะเงยหน้าก็คือปกติใช่ไหมแต่พอดูก้มหน้าปุ๊บ เป็นไง แค่ขยับนิดเดียวอารมณ์เปลี่ยนเลยครับท่านเห็นไหมแล้วแบบเล่นแสงกับตานิดหน่อยนะโอ้โห ดูโหดมากเลยนะครับผมมาส่วนต่อมานะฮะคือส่วนของเรื่อง body ตัวนะครับผมปกติแล้วนะครับผมจะเฉยๆกับ body ตัวของกันดั้มมากเลยครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ body ตัวของมันรายละเอียดมันช่างแบบ มันดูเหมือนใส่เกราะรบเต็มที่อ่ะดูดิเห็นไหมดู detail รายละเอียดของมันฮะเป็นไงนี่ มีสามขีดไม่รู้ไว้ทำอะไรนะฮะอากาศมั้งอากาศหายใจนะฮะไม่รู้ใช่ป่ะยังไง cockpit โอ้โห สวยมากเขียวตัดเหลืองมีดำกลางแทรกสวยมากเป็นรายละเอียดที่แบบ เฮ้ยดีมากเลยอะแต่ว่าส่วนตัวผมแอบไม่ค่อย เฉยๆกับไอ้ตรงตรงนี้นะผมรู้สึกว่าตรงนี้มันทำให้วิสัยทัศน์ของการใบหน้ามันดูแคบลงแล้วก็ก็รู้สึกแอบแปลกๆนะว่าแบบเวลาถ้าขับจริงๆอ่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแม่งไม่บังสายตาเหรอวะคือแบบมึงไม่บังตาเลยเหรอมันดูเกะกะมากเลยอ่ะอันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวนะอ่ะ แต่เรื่องสีอะไรถือว่าแจ่มอยู่นะครับผมมาส่วนต่อมาฮะก็คือส่วนของแขนนะครับผมตัวแขนออกแบบมาได้ค่อนข้างจะโอเคสำหรับตีในแนวทหารนะครับผมแต่ผมแอบรู้สึกแบบตรงเนี้ยมันเขียวอะ ก็สวยนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเขียวตัดเงินเงี้ย เฮ้ย หรือว่าเขียวตัดดำอย่างเงี้ย มันน่าจะดูมีมิติ แล้วก็ดูแบบ เฮ้ย มันดูมีอะไรมากขึ้นแน่ๆเลยนะครับผม นะ มันยังมีตรงนี้อีก คำว่า double O มันต้องมีเม็ดใสๆ ไม่รู้ทำไมนะฮะ นี่ มันมีเม็ดใสๆเหลืองๆนะครับผม ผมชอบมากเลยนะฮะ แต่ว่าแอบรู้สึกสีมันค่อนข้างจะกลืนไปนะ มันเขียวแล้วมันเหลือง มันเหลือง มันเหลืองอมเขียว มันไม่ได้เหลืองสดอ่ะ มันเลยแบบกลืนๆไปนิดนึงนะ ถ้าสมมติไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเลยนะครับ ส่วนต่อมาครับก็คือส่วนของเรื่องกระโปรงนะครับผม เราจะเห็น detail ของตัวกระโปรงเลยว่าเขาออกแบบมาให้เหมือนใส่เกราะอยู่นะครับ นี่ ให้เหมือนใส่เกราะอยู่เลยนะฮะ เกราะเหล็กเลยอะแต่ว่าผมแอบแบบ ไม่ถ้าเรื่องดีไซน์ผมโอเคกับมันนะ เพราะว่ามันก็ดูเข้าธีมดี แต่ว่าแอบเรื่องสีเนี่ยแหละ คือถ้าสีมันปรับเป็นดำเขียวหรือว่าเงินอีกนิดนึงอ่ะ โอ้โห คือตัวนี้แม่งราคาน่าจะพุ่งอ่ะ มันสุดจัดมากเลยนะครับผม อ่ะกระโปรงก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วนที่มันเจ๋งๆเลยก็คือขานะครับผม ขานี่ผมรู้สึกแบบชอบมากอ่ะ เพราะว่าธีมมันคือธีมแนวคอมมานโดใช่ไหมแบบหน่วยออกรบประมาณนี้นะฮะ แล้วนี่ขามันออกแบบได้เท่มากเลยนะครับผม เห็นไหมใส่เกราะแบบนี้นะครับ ผมเลยให้อารมณ์แบบโอแท้งในสนามรบนะฮะ ดูดิ เห็นไหม เกราะค่อนข้างจะหุ้มได้เท่มากเลยนะ ถ้าไปทำ weathering นะมันน่าจะสวยมากเลยนะ เนี่ยแค่ต่อดิบอะผมยังรู้สึกแบบ เอ้ย แม่งดีไซน์อันนี้สวยจริงและเท่มาก แล้วมันเป็นเขียวตัดส้ม ซึ่งมันดูดีมากเลยอะนะฮะ ต่อมาฮะก็คือตรงสนับขานะครับผม สนับขาออกแบบเป็นสีเหลือง ผมว่า เอ้ย มันโอเคนะ ถือว่าสวยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วนเท้านะครับ เท้าผมแอบติดใจอ่ะ ก็คือเท้ามันเล็กมากเลยอ่ะ เพราะว่าโดยดีไซน์โดยรวมแล้วนะครับ เพื่อนๆจะดูนะว่าข้างบนค่อนข้างจะใหญ่ ขาใหญ่ แต่เท้าดันเล็กมาก อ่ะ เล็กแบบ เออ มันเล็กตลกอ่ะ ไม่ค่อยสมดุลกันสำหรับตัวนี้ในมุมมองผมนะ ต่อมาครับเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยฮะ ก็คือเรื่องของเจ้าอาวุธนะครับผม อาวุธนะครับ มันมีด้วยกันโอ้โหหลายชิ้นมากนะครับเลยเพื่อนๆต้องตกใจกับอาวุธมากเลย เพราะว่าอาวุธมันจัดเต็มจริงๆครับผม ตัวเท่านี้แต่อาวุธแม่งโคตรโหดนะฮะ เรามาเริ่มที่อาวุธติดตัวของมันกันก่อนเลยดีกว่าครับ อาวุธติดตัวชิ้นแรกของมันนะฮะ ก็คือเจ้า missile เนี่ยฮะ ผมหลงรักเจ้าตัวนี้ก็เพราะว่า missile ของมันเนี่ยแหละฮะ ผมชอบอะไรที่แบบอย่างเงี้ย เฮ้ยมันดูเท่มากอะดูดิเห็นไหม missile มันค่อนข้างจะสวยมากเลยอะแล้วการขยับของ missile ก็แบบ คือรอบทิศอะรอบทิศอะแม่งเหมือนกล้องวงจรปิดเลยอะเออเฮียแม่งไม่แม่งไม่เท่ซะงั้น <laughs> เนี่ยดูดิเห็นไหม ดูดิปุ๊บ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 โอ้โห missile เท่มากเลยครับผม อยากให้แบบมีจรวดจิ๋วแบบเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆอะขึ้นมาเนี่ยอุ้ยถ้ามันมีอย่างนั้นนะโอ้โหแม่งโคตรสุดจัดอะเจ้าตัวเนี้ย นี่คืออาวุธติดตัวชิ้นแรกนะ อันนี้ผมไม่ไม่ทราบนะว่ามันว่ามันเป็นอาวุธอะไรนะครับ มีใครมีข้อมูลก็บอกผมทีนะครับอาวุธชิ้นต่อมานะ ผมขอนำเสนอเจ้าชิ้นนี้เลยฮะ มันก็คือปืนติดดาบนะครับผม ตั้งแต่เล่นกันดั้มมานะ ปืนที่มีดาบติดอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยเจอสำหรับผมนะ แล้วผมเจอตัวนี้ที่แบบเป็นปืนแล้วมีติดดาบอยู่อะเฮ้ย แม่งโคตรเท่อะเป็นอะไรที่เท่มากอะฮะ อ่ะ เพื่อนๆดูดีไซน์ของมันนะครับ ค่อนข้างจะอู้เท่มากเลย อ่ะเดี๋ยวผมติดให้ดู เป็นไงคะ เท่ไหม ค่อนข้างจะเท่มากเลยใช่ไหมฮะ พอแบบถือปืนติดดาบไป นี่ให้มันหันหน้ามองเพื่อนๆหน่อย ปุ๊บ อ๋อ เท่โคตรนะครับผม อ่ะ นี่คืออาวุธชิ้นที่สองของมันนะครับผม มา ชิ้นต่อมาฮะ เป็นชิ้นที่ผมรู้สึกแบบ เอ้ย แม่งค่อนข้างจะฉีกธีมของเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะ นั่นก็คือเจ้าชิ้นนี้ฮะ นั่นก็คือซอสนะครับผม นั่นคือไม่ใช่ซอสไปจิ้มนะฮะ ซอสดาบนะครับผม ดาบของมันนะฮะ ค่อนข้างจะดูเป็นอัศวินมากเลยอะ่ะ เพราะธีมของมันอะสำหรับผมอะ่ะ มันดูออกแนวทหารมากเลยอะ่ะ แต่ว่ามันให้ดาบมา มันกลายเป็นแบบ เออ ฉีกดีว่ะ แล้วค่อนข้างจะเท่ด้วยนะ แม่งเหมือนอัศวินเลยอะ่ะ อ่ะ ผมถือให้ดูนะครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆ พอถือดาบแล้วรู้สึกว่าแบบ ฉีกธีมที่มันได้มาค่อนข้างจะเยอะเลยนะ เพราะธีมของมันผมรู้สึกว่าแบบมันคือคอมมานโดทหารเลยอะแต่พอถือดาบปุ๊บกลายเป็นกลายเป็นอัศวินเลยอะแล้วเออแม่งโอเคไม่ได้แย่นะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจริงๆอ่ะเขาจะไม่ต้องออกแบบมาให้ดาบเป็นทรงนี้ก็ได้ คือออกแบบมาเป็น beam rifle ปกติก็ได้นะครับ แต่ว่านี่คือออกแบบมาให้ถือดาบอย่างนี้แล้วค่อนข้างจะเท่มากเลยนะ ผมรู้สึกแบบเออโอเคอ่ะโอเคกับดาบมากเลยนะฮะอ่ะดาบก็ประมาณนี้ครับผม สุดท้ายครับเป็นอาวุธที่ผมรู้สึกว่าแบบ เออ ธรรมดานะ แต่แม่งซ่อนลูกเล่นไว้นะฮะก็คือเจ้าชิ้นนี้ครับผมนั่นคือโล่นี่เองครับผม เพื่อนๆแอบสงสัยว่าโอ้ยแม่งแค่โล่มันว้าวอะไรวะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับผมอ่ะผมให้ดู detail รายละเอียดรอบๆก่อนนะฮะนี่ detail ของมันก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีแบบลายตัดค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็สวยมากเลยนะครับผมเห็นไหมทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยนะครับผมนี่เราจะเห็นได้ว่าตัวโล่นะครับ จะมีปลายกระบอกปืนติดอยู่นะครับผมก็คือเป็นโล่ปืนนี่เองครับผมติดแขนแล้วก็ยิงได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ และที่สำคัญสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ คุณจะต้องเสียตังค์กับเจ้าตัวนี้ทันทีเพราะว่าเจ้าตัวนี้ ล้มแล้ว เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีความลับซ่อนอยู่ที่โล่นั่นก็คือตื่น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 โล่ของมันติดอาวุธไว้ นั่นก็คือมีดสั้น สองเล่มเลย โอ้ย ผมเป็นคนที่แพ้มีดสั้นมาก รู้สึกแบบเท่มากเลยอะแล้วพอประกอบเสร็จปุ๊บ แล้วรู้ว่ามีดสั้นแม่งติดโล่ได้กรี๊ดกรี๊ดทันทีเลย เท่โคตรๆอ่ะให้ดูมีดสั้นนะฮะ มีดค่อนข้างจะออกแบบมาใช้ได้อยู่นะครับผม ทรงเป็นแบบ ไม่ดูเทอะทะแล้วก็ดูเรียว โอ้ค่อนข้างจะเป็นมีดน่าจะใช้ความเร็วสูงมากเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมติดให้ดูนะครับแม่เป็นไงครับ ติดมีดสั้นแล้วขอติดเล่มเดียวก่อนนะครับผม ถือว่า เออ เป็นมีดสั้นที่เท่มากเลยอ่ะ ก็ดูไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่นะ มันก็ดูยาวๆอยู่นะ อีกนิดนึงก็เป็นดาบได้แล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยแต่เท่มากเลยชอบมากเลย อ่ะแล้วติดโล่ให้ดูนะฮะ นี่โล่ปืนนะครับ โล่มีปืน ปึ๊บ โอ้โห สวยมากเลยนะฮะ เจ้าตัวนี้อาวุธเยอะขนาดนี้ แล้วมันเจ๋งตรงไหนรู้ฮะ มันเจ๋งตรงที่อาวุธทุกชิ้น ทั้งหมดที่ผมหยิบมาให้ดูเนี่ยสามารถเก็บเข้าไปในตัวมันได้ เดี๋ยวผมเก็บให้ดูครับนี่คือชิ้นแรกก็จะเก็บแบบนี้นะครับผมมาชิ้นต่อมานะฮะก็คือเจ้าชิ้นนี้เลยแล้วกันนะครับผมมันเก็บยังไงมาดูกันนะฮะนี่มันเก็บอย่างนี้เลยปุ๊บแค่นี้เองฮะเสียบเข้าไปง่ายๆ เก็บแบบนี้นะครับเท่มากเอา เอาหลุดซะละ ชิ้นสุดท้ายนะฮะคือเจ้าชิ้นนี้นะฮะเก็บยังไงมาดูกันนะครับผม เก็บแบบนี้นะครับ โช โอ้โห easy สุดๆเก็บได้ทุกอย่างบนร่างกายถือว่าออกแบบได้ สุดยอดอะตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าใครชอบอาวุธนะผมแม่งแนะนำเลยว่าควรมีอย่างยิ่งนะฮะโอเคทีนี้เราดูทุกอย่างไปแล้วนะครับเรามาดูข้อควรระวังกันบ้างนะครับผม สิ่งที่ควรระวังสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมจากที่ผมสัมผัสได้นะครับผมก็คือเจ้าส่วนนี้ฮะส่วนนี้หลุดค่อนข้างจะง่ายมากเลยครับผมเพราะว่าเห็นไหม ปุ๊บมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันไม่มีตัวล็อกหรือตัวใส่มันเป็นแบบแกมันเป็นแบบร่องยาวๆเลยแล้วให้ตัวนี้แล้วมีแค่เนี้ยมีแค่ไอ้กลมๆลูกเล็กๆแค่เนี้ย ติดแค่เนี้ย ซึ่งมันทำให้หลุดง่ายมากเลยฮะอยากให้เพื่อนๆระวังเห็นไหมผมยังไม่ทำอะไรเลยก็หลุดแล้วมันหลุดง่ายมากเลยครับผม และนี่ก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบอยากให้ดูไว้นิดนึงนะครับก่อนตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้นะครับผมมาสรุปคะแนนครับเต็มสิบผมให้ เจ็ดคะแนนครับผมว่าเรื่องดีไซน์เรื่องอาวุธผมรู้สึกว่าเออครบเลยนะฮะหักนิดๆหน่อยๆก็ตามที่พูดไปนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับว่าเพื่อนๆโดนไม่โดนก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับหวังว่ารีวิวนี้จะประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆได้เสียตังค์กันนะครับผม งั้นสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ PunPla.G ด้วยนะครับผมหลังจากนี้ก็จะมาลงคลิปรีวิวแบบนี้นะครับอาจจะมีกันดั้มปะปายนะครับแล้วก็มี Marvel Legends อาจจะมีหลายๆอย่างเพิ่มเข้ามานะครับอย่าเบื่อกันนะครับผมผมหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะครับผมมาคอมเมนต์คุยกันได้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆกันเลย